ค่ะก็ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะบ้านธาตุหมู่ที่สิบห้าค่ะ
กระบวนฟ้อนต่อไป เป็นกระบวนที่แปดครับจาก ชุมชนหมู่สี่นะครับ พิทักษ์พัฒนา พร้อมแล้ว
น้ำใจพัก จงรักภักดี มีเศรษฐกิจพอเพียง ขอนำสายตาทุกท่านเข้าสู่หมู่บ้านสุขภาพดี